อ่ะสบายดีก็สบายดีลุงป้าลุงป้าน้องกุ้งงามบ่ซาซาเฮ็ดดีๆมาหั่นโอ้ทำท่าฮอดทางป้าป้าบุญกับแม่ยังยังได้ยังอุ้ยกรอบเลยลูกป้าเพราะว่าเฮือนก็อยู่แคมวาดป้าพี่น้องสักแค่พาไปก็ได้ยินเสียงเสพอยู่เนาะไปยังยังเลยยังเลยยังเลยป้าน้องกุ้งพาไปเบิ่งรถนี่เด้ออ่ะสบายดีป้าพี่น้องสักแค่ก็สิพาท่านผู้ชมออกวัดนี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นดาข้าวขายเครื่องขายของจ้ะพี่น้องเพราะว่าบางคนก็มาแต่สองสามวันผ่านมาก็มีนี่กำลังมามื้อนี้ก็หลายหานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องป้ามื้อนี้สักแค่ก็สิพาท่านผู้ชมเขาไปเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเอาบุญหรือว่าเฮ็ดบุญหอระฆังหั่นเองเนาะจ้ะเนาะก็สิมีแต่ละหมู่บ้านหรือว่าแถวแข้งใดก็หลายบางทีก็อนุโมทนามาเฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่ครูบาหรือว่าพระองค์ใดองค์อยู่บ้านใดก็ถือว่าเห็นหลายองค์เนาะจ้ะเนาะนี่อันนี้เขาจะกะสิห่อขนมข้าวต้มไว้ใส่บาตรมื้ออื่นนั่นเองเนาะอันถือสีเหลืองก็เป็นแม่สะแค่เองห่อกระต้มอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่สะแค่ก็เอาโมทนาแล้วเลยพี่น้องพาโลไปเบิ่งอ่าอ่าเขาจะจัดเตรียมอาหารไอ้รถใหญ่ก็สิเป็นรถหมอลำเหลืองเด้อพี่น้องตอนแรกมาเนาะอันนี้ก็สิเป็นอ่ะยอดโซ่ยอดโซฟาบ่ค่ะเอิ้น <laughs> พี่น้องเขาถอขออภัยเนาะสะแค่ก็เอิ้นบ่ค่อยเป็นนี่เนาะพี่น้องมาเอาบุญบริจาคน้ำกันเด้อพี่น้องมาเอาบุญบุญกุศลน้ำกันเด้อมื้อนี้ก็เพราะว่าดีก็เฮ็ดได้อะไรพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าก็ยังเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปแน่แหละยังบ่ทันปานใดเนาะพี่น้องก็ถือว่าส่ำนี้ก็สำเร็จเนาะจ้ะเนาะมาเอาบุญน้ำกันเด้อเพราะว่าอยู่อ่าในบ้านลาดนี้ก็สิมีอ่าเขาเจ้าเฮ็ดอ่ากล้องบวชนำเนาะกล้องบวชก็สองกองเนาะจ้ะเนาะก็สิมีบวชนำเนาะก็เลยมาเฮ็ดอ่าอันนี้เขาสิเสิร์ฟอาหารเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแบบเขาจะมาซอยบุญแล้วก็พามากินข้าวกินน้ำก่อนจังเมื่อเนาะจ้ะเนาะมาเอาบุญแล้วคนก็มาซอยเบียกซอยงานซอยกันและเนาะว่าสิเป็นเฮ็ดกับข้าวหรือว่าอ่าล้างถ้วยล้างบวงเนาะพี่น้องเนาะอ่าสักแค่ก็สิเตรียมต่อ.